วันนี้มาร่วมแสดงความยินดีใช่ไหมคะเป็นไงบ้างบรรยากาศวันนี้แล้วก็รถไฟฟ้าด้วยตัวนี้
ใช่ค่ะ คับคั่งค่ะแทบไม่มีที่ยืนเพราะว่าคนมาแสดงความยินดีกับโชว์รูมเยอะมากแล้วก็รถสวยมากค่ะ
ปกติเราสนใจพวกรถไฟฟ้าอะไร
คือจริงๆสามีทำมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าอยู่แล้วตอนนี้ก็คือรถที่บ้านทุกคันก็เปลี่ยนกำลังจะเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าหมดก็เลยแบบก็อยากมาดูว่าแบบวันนี้มีรุ่นไหนอะไรน่าสนใจมากแค่ไหน
แล้วเป็นยังไงบ้างคือเรามีความรู้หรือว่ามันอยู่กับรถไฟฟ้ามานานอยู่แล้วคุณสามีทำธุรกิจนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ตั้งแต่โควิดก็ทำเกี่ยวกับรถไฟฟ้ามาตลอดเราก็เลยมีความรู้เรื่องแบบรถไฟฟ้าแต่ละรุ่นอะไรประมาณนี้แต่ละยี่ห้ออะไรอย่างนี้อย่างอันนี้ก็เหมือนเป็นยี่ห้อที่เราเพิ่งเคยได้ยินแล้วเราก็ไม่เคยเห็นวันนี้ก็มาดูรถก็คือสบายมากนั่งเหมือนแบบเหมือนรถแบบเหมือนรถยุโรปแบบนั่งสบายคันใหญ่ ชอบ
ถ้าให้แป้งรีวิวค่ะมันน่าใช้ยังไงเอ่ยรถไฟฟ้า
ประหยัดไฟค่ะเอ้ยไม่ใช่ประหยัดไฟประหยัดน้ำมัน ประหยัดน้ำมันประหยัดแล้วก็แบบช่วยเรื่องโลกร้อนด้วยทุกวันนี้แบบไอเสียยิ่งเรามีลูกแล้วลูกเรากำลังโตเป็น generation ที่จะมาอยู่กับ pollution ที่แบบเดี๋ยวนี้ PM 2.5 มันก็เยอะอย่างน้อยแบบเราได้มีส่วนร่วมนิดๆหน่อยๆก็ยังดีกับการแบบใช้รถใช้ถนนอะไรแบบเนี้ยมันก็แบบ ถือว่าแบบถ้าทุกคนหันมา ใช้รถไฟฟ้ากันอย่างเงี้ยคนละบ้านคนละคันสองคันมันก็น่าจะช่วยเรื่อง pollution ช่วยเรื่อง PM ช่วยอากาศช่วยอะไรใดๆได้ค่ะ
อย่างเรื่องราคาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแป้งถ้าให้เรามองเรารู้สึกว่ามันคุ้มไหมถ้าจะซื้อมาใช้สักคันหนึ่ง
มัน มีให้เลือกหลายราคามากเลยนะคะแต่ละรุ่นมีตั้งแต่ถูกไปยันแพงแต่ถ้าเกิดว่าเทียบกับ มูลค่าน้ำมันที่จะต้องจ่ายอย่างสมมติว่าตอนที่แป้งใช้รถน้ำมันเดือนหนึ่งแป้งจ่ายค่าน้ำมันแบบหมื่นสองหมื่นอย่างเงี้ยเราเปลี่ยนมาจ่ายใช้ไฟฟ้าอย่างเงี้ยบางที่บางบ้านอย่างของสามีแป้งอย่างเงี้ยทำ solar roof สามารถแบบชาร์จจากโซล่าได้ไม่ต้องเสียค่าไฟฟ้าเพราะฉะนั้นแบบ มันมีวิธีการประหยัดพลังงานได้อีกหลายวิธีซึ่งไฟฟ้ามันแบบมันเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
ขออนุญาตถามเรื่องเพื่อนซีเราคุณวุ้นเส้นก่อนหน้านี้ก็คือโดนเข้าใจผิดเรื่องแบบดาราเที่ยว400
ค่ะ ค่ะ
ล้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราได้มีโอกาสได้พูดคุยหรือให้กำลังใจวุ้นเส้นไหม
คือ ยังไม่ได้ถามเยอะเพราะว่ารู้สึกว่าเขาจะต้องมีหลายคนโทรหาเขาเพราะเรารู้นิสัยเพื่อนเราว่าแบบแล้วเขาไปเที่ยวอยู่ด้วยเราก็เลยไม่อยากเป็นอีกหนึ่งแรงที่แบบเกิดอะไรขึ้นหรือใดๆแต่เราเชื่อใจเราไม่ได้ว่าเชื่อใจคือเรารู้อยู่แล้วว่าเพื่อนเราเป็นยังไงพี่วุ้นเป็นคนที่เก็บเงินเก่งมากแล้วก็เป็นคนใช้เหมือนใช้เงินระวังมากเพราะฉะนั้นเราไม่ได้คิดว่าเป็นเขาอยู่แล้วตั้งแต่ต้นแต่ว่าถ้าเกิดจะให้กำลังใจเขาก็อาจจะในเรื่องแบบของความแบบดราม่าต่างๆเรื่องความปัญหาในแก๊งของเขาอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง เอาจริงๆมัน เดี๋ยวเขาก็ต้องเหมือนเขาก็ต้องตั้งโต๊ะคุยกันแหละว่าเกิดอะไรกันขึ้นแต่ยังไงความเป็นเพื่อนต้องว่าไม่ว่าจะแบบ มีปัญหาหรือไม่มีปัญหายังไงก็คือเพื่อนที่เป็นเพื่อนก็คือยังไงก็คือเพื่อนนะคะ
แต่เขาดูเครียดไหมพี่แป้งเพราะว่าเขาบอกว่าเหมือนเป็นความที่หนักที่สุดในชีวิตของเขาเลย
คือพี่วุ้นก็ผ่านข่าวที่หนักมาเยอะเนาะแต่ว่าอันเนี้ยมันอาจจะเป็นเรื่องของแก๊งเพื่อนด้วยที่แบบคบกันมาตั้งหลายสิบปีเนาะแล้วอยู่ดีๆแบบมามีปัญหาก็ไม่รู้ว่าแบบจะต้องทะเลาะกับใครต่อมามันมีอะไรอีกไหมมันดูเหมือนเป็นแบบมันเป็นปมที่มันแบบมัน พัวพันหลายคนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแป้งก็คนนอกเนาะก็เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็ได้แต่ให้กำลังใจอยู่ห่างๆเพราะว่าเดี๋ยวแบบเวลาหรืออะไรใดๆก็น่าจะทำให้สถานการณ์ดีขึ้น
เรื่องนี้มันกระทบกับ คนในวงรอบตัวพี่แป้งพี่แป้งได้รับผลกระทบอะไรบ้างไหมกับเรื่องนี้
หนึ่งคือเราไม่ได้เป็นผู้เสียหาย
เออ
เราก็เลยไม่ได้เป็นผู้ได้รับผลกระทบแต่ถ้าจะกระทบก็อาจจะแบบจิตใจเพื่อนเรามากกว่าอาจจะเป็นห่วงว่าแบบเออแล้วพี่วุ้นโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย
อย่างวุ้นเส้นถึงขั้นบอกว่าอาจจะต้องดำเนินคดีกับคนที่แบบ
พี่วุ้นไม่ใช่คนเอาเรื่องใครก็เลยคิดว่าพี่วุ้นน่าจะแบบปล่อย แล้วก็แบบ พักใจสักพักสักระยะแล้วก็เดี๋ยวเขาก็น่าจะ
แต่ว่าตอนนี้ก็คือยังไม่ได้มีโอกาสคุยกับวุ้นเลยใช่ไหมคะ
ถามค่ะเขาบอกว่าเดี๋ยวกลับมาแล้วเล่าให้ฟังตอนนี้เขาอยู่ต่างประเทศด้วยก็เลยคิดว่าเดี๋ยวค่อยแบบเดี๋ยวค่อยเจอกันแล้วเดี๋ยวค่อย ว่ากันทีเดียว
เรา มองเรื่องนี้คือปกติแล้วอะเราเคยเจอปัญหาแบบนี้ไหมแม่
คือแป้งก็เป็นนิสัยเดียวกับพี่วุ้นเหมือนกันคือแป้งเป็นคนค่อนข้างระมัดระวังในการใช้ตังค์แล้วแป้งก็ไม่ชอบการสร้างหนี้เพราะฉะนั้นแบบอะไรที่คือแป้งไม่ใช่คนรวยมากแต่แป้งก็ไม่ได้เป็นคนที่มีหนี้เพราะฉะนั้นแป้งก็เลยแบบอย่างน้อยแบบเออเราไม่ต้องรวยล้นฟ้าแต่เราแบบไม่ต้องมีภาระหน้าที่ในการที่จะต้องไปจ่ายอย่างอื่นแป้งก็ถือว่ามันก็แล้วแต่แต่ละคนในการใช้ชีวิตบางคนอาจจะอยากสร้างเนาะเขาก็แบบ การมีหนี้ไม่ได้ผิดนะคะ เพราะว่าเราก็แบบสามารถกู้หนี้ยืมสินไปสร้างทำธุรกิจใดๆ ถ้าเกิดว่ามันแบบถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราอาจจะเป็นคนกลัวกลัวหนี้เพราะฉะนั้นเราก็จะแบบเราจะไม่ค่อยแบบไม่ค่อยกล้ายืมเงินใคร
อย่างตัวพี่แป้งพอรู้จักกับพี่นานาไหมคะ
ก็รู้จัก ก็ต้องรู้จักอยู่แล้วรู้จักค่ะก็ตอน bridesmaid พี่วุ้นด้วยกันเจอกันมาตั้งแต่แบบสมัยเราวัยรุ่นเนาะ ค่ะ
พอทราบว่ามันเป็นพี่นานาอย่างเงี้ยพี่วุฒิพี่แป้งตกใจไหมคะ
เพราะพอเห็นข่าวแล้วตกใจ
ก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าตกใจเพราะว่าเราแบบไม่ได้เสพข่าวอะไรเยอะอยู่แล้วแต่ก็อาจจะตกใจในปริมาณว่าแบบ เออปริมาณมันเยอะอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆพี่แป้งทราบ
แล้วรวมถึงบรรยากาศของแก๊งนางฟ้าด้วยค่ะที่ตอนนี้ก็คือค่อนข้างจะแบบ
ละอุใช่ไหม
ระอุเลยอะไรเงี้ย
ก็เขาคงแบบแต่ละวันก็คงมีเรื่องประเด็นใหม่ขึ้นมาให้เขาได้ถกเถียงกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนแบบ มันเป็นคำตอบที่ทุกคนก็ยังเหมือนแบบเอาแล้วมันหลายปมหลายขมวดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยอาจจะแบบมันก็เลยทำให้ มันก็เลยค่อนข้างแบบระอุแต่ว่าตอนนี้น้ำท่วมระอุกว่านะ
อย่างเรื่องนี้พี่แป้งพอทราบบ้างไหมคะเพื่อนๆเล่าให้ฟังบ้างไหมคะว่าแบบ
อะไรนะคะ
เคยเข้าหูบ้างไหมว่าแบบเอ้ยนานา
ทราบมาก่อนไหม
ไม่ทราบเลยค่ะ
มีเรื่องหนี้สินเรื่อง
ไม่เคยทราบเลย
เพราะหลาย ๆคนเขาก็บอกว่าเหมือนแบบว่าทราบมาก่อนจากแบบเพื่อนเพื่อนบ้างแต่ตั้งแต่ยังไม่เป็นข่าวอะไรเงี้ยพ ระแคะระคายตอนหลังๆอะค่ะ
คือหลังๆอาจเอาจริงๆแป้งก็ค่อนข้างไม่ค่อยได้ออกไปไหนเนาะเลี้ยงลูกแล้วเราก็ไม่ค่อยได้เจอผู้คนกับพี่วุ้นก็เจอแค่กับพี่วุ้นพี่เมย์เวลาเขาไปกันแก๊งใหญ่ๆมันก็แบบก็จะไม่ได้ไปร่วมด้วยอะไรอยู่แล้วก็จะแบบก็จะรู้เท่าที่พี่วุ้นเล่าซึ่งพี่วุ้นก็ไม่ได้เป็นคนเล่าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็เราก็เลยแบบเราก็ไม่ได้อยากเราก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรจากไหนอยู่แล้วเป็นคนแบบไม่ค่อยแบบไม่ค่อย ไม่ค่อยเมาส์มอยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเรารู้ก็อยากเมาส์กับเพื่อนเหมือนกันว่าเกิดอะไรกันขึ้น <laughs> มันก็เป็นปกติเนาะที่สังคมไทยพอมันเกิดเรื่องคนก็อยากจะรู้ว่ามันแบบอะไรหรอ
ตอนนี้ถึงขั้นมีไปแจ้งความไป พบเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือมันเริ่มแบบไปถึงขั้นนั้นแล้ว
ก็อาจจะเป็นการปรึกษามากกว่าว่าแบบสามารถทำอะไรได้บ้างไหมค่ะ
ถามประสบการณ์ส่วนตัวแป้งมีเคยมีคนมายืมเงินมาแบบอะไรแบบนี้กับเราบ้างไหมคะ
เคยมีแต่ไม่ได้จำนวนเยอะขนาดนี้เราก็แบบ เราก็ไม่คืนแต่ว่าเราก็ให้ในจำนวนที่เราแบบไม่คืนก็ไม่เป็นไรคือเราไม่ได้เป็นคนที่แบบแต่ก็มีนะเคยมีแต่ว่าเราก็แบบเราก็ไม่กล้าให้ยืมระยะยาวเราก็ให้นิดๆหน่อยๆแล้วแบบพอครบปีหนึ่งเราก็แบบพอแล้วไม่เอาแล้วสมมุติเขาขอแบบอาจจะยืมอีกเราก็แบบไม่กล้าแล้วอ่ะเราไม่กล้าเราไม่รู้ว่าแบบเราเห็นประสบการณ์จากหลายๆเคสเนาะเป็นคนแบบเป็นคนไม่ค่อยชอบเสี่ยง
แล้วเพื่อนที่ชวนทำธุรกิจอะแป้งเหมือนแบบว่าเออได้ผลกำไรที่
ใช่
ลงทุนเอากำไรมาล่ออะไรอย่างเงี้ย
ดีอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนมากก็ต้องรู้ว่าเราจะทำอะไรเงินมันไปไหนก่อนที่เราจะโอนไปไม่อย่างนั้นเราก็ไม่ทำ
เคสเนี้ยค่ะที่เกิดขึ้นกับคนในวงการมันทำให้เราระมัดระวังตัวเองมากขึ้นขนาดไหนคะแป้ง
ปกติก็ระมัดระวังอยู่แล้ว เจอแบบนี้ก็อาจจะ ก็คงระมัดระวังแบบเดิมที่เราเคยทำมาค่ะ
เพราะว่าแบบมันกลายเป็นว่าเอ๊ะเงินทำให้เพื่อนแตกกันได้นะอะไรแบบเนี้ยค่ะ
จริงๆไม่เคยยืมเงินเพื่อนและไม่เคยมีเพื่อนยืมเงิน เพราะเรารู้สึกว่าแบบถ้าเราเป็นเพื่อนกันเราไม่อยากมีประเด็นเรื่องเงินมาพัวพันเพราะฉะนั้นแบบ ถ้าเพื่อนที่อยู่รอบข้างก็จะไม่เคยมีใครยืมแป้งแล้วก็แป้งก็จะไม่เคยยืมใคร ค่ะส่วนมากจะเป็นคนที่อยู่ห่างๆมากกว่าที่จะกล้าเข้ามายืมเพราะฉะนั้นพอเป็นคนที่อยู่ห่างๆเราก็ไม่จำเป็นต้องให้ยืมอยู่แล้วยกเว้นแต่ว่าเราจะอยากช่วยจริงๆเราก็ให้ไปเลย
เพราะว่าพี่แป้งนิดนึงค่ะเมื่อกี้บอกว่าน้ำท่วมลงมากพี่แป้งให้กำลังใจหน่อยค่ะ
ให้กำลังใจ
ค่ะให้กำลังใจทุกจังหวัดที่ได้รับผลกระทบเลยแล้วก็อยากจะให้หน่วยงานทุกหน่วยงานเนาะรีบเข้าช่วยเหลือเพราะว่าแบบมันหลายบ้านจริงๆจากคลิปที่เราเห็นหรือว่าอะไรแบบเนี้ยอยากจะให้รีบกันเพราะจริงๆแล้วแบบ มันมีเวลาจำกัดเหมือนกันเนาะเราไม่อยากให้จะต้องมีการสูญเสียอะไรไปมากกว่านี้ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกหน่วยงานแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่รอความช่วยเหลือนะคะอดทนกันอีกนิดนึงนะเดี๋ยวความช่วยเหลือก็น่าจะไปถึง
พี่แป้งมีญาติอยู่ทางหาดใหญ่
ไม่มีค่ะ
หาดใหญ่สตูลตอนนี้ที่โดนหนัก
สงขลาด้วยป่ะ
ค่ะ
ใช่หลายจ จังหวัดมาก เพราะฉะนั้นแบบก็อาจจะแบบใครที่ช่วยได้ทางไหนเนาะใครไม่สะดวกแรงก็บริจาคตังค์ใครไม่สะดวกตังค์ก็บริจาคสิ่งของหรือว่าแบบใครไม่มีทั้งหลายก็ช่วยกันประชาสัมพันธ์ส่งกำลังใจต้องว่าเวลาแบบนี้เป็นเวลาที่คนไทยแต่คนไทยรักกันอยู่แล้ว เวลาแบบนี้มันก็จะทำให้เราเห็นว่าอย่างน้อยคนไทยก็รักกัน
ขอบคุณพี่แป้งค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อินเสิร์ตหน่อยนะคะแป้ง
พี่แป้งคะพี่แป้งคะ
แป้งกล้องแดงจ้า1 2 3เลยจ้า แป้งค่ะ ขอกล้องนี้หน่อยนะคะหนึ่ง